สวัสดีค่ะมีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี ดี โฟร์ เอส เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ รถสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าลายไม้ค่ะ push start นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง หกแสนห้าหมื่น เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังค่ะ มีม่านด้านข้างด้วยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ เอกสารในการเช่าซื้อนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรปรึกษาได้เลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี ดี โฟร์ เอส เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ รถสวยขับดีมากๆเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ